ประลัย part ที่ 2เฮ้ยเพื่อนเราน้ำเสียเพื่อนไปแล้วหวังว่าเราจะเจอเพื่อนอีกนะ เฮ้ยหยุดเดินก่อนเพื่อนเหมือนฉันจะเจอตัวหาอะไรไม่รู้แหละ โอ้โอ้หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนเพื่อน อะไรฉันกำลังจะอยู่ อะไรเนี่ยเจออะไรอยู่ตรงหน้า ฮะ เจออะไรอยู่ตรงหน้า บอกฉันหน่อย เหมือนฉันจะเจอ เฮ้ยเพื่อนเราเจออะไรอยู่ตรงหน้ามันคือสัตว์ประหลาดนี่หว่า ฉันจะมาเป็นพวกแก รับแล้วไม่เราจะติด oh fucking you move for you for me เธอเรื่องไปเรื่องเรื่อง นี่กูร้องเพลงอะไรของกูวะ หัวเหม่งนี่นะฉันมีพลังเพื่อนฉันมีพลังหัวเหม่ง อ่ะหัวเหม่ง หัวเหม่ง หัวเหม่งหัวเหม่งนี่ไงหัวเหม่ง อ่ะกลายเป็นซอมบี้แล้ว
ฉันเช็คที่ตกจากแสงสวยนั้นได้ เฮ้ เรากำลังเริ่มเข้าใกล้มันอยู่นะ
เธอจะต้องหนีแล้ว
เร็วสิจับมันเลย นายก่อนสิ โอเค เรากินมันได้หรือยัง
ไอ้ซอมบี้แกล่าฉันไม่ได้หรอกนะ มันตามมาแล้ว ซอมบี้มันตามมาแล้วซอมบี้มันตามมาแล้ว ช่วยด้วย
เรายิ้มกันทำไมเหรอ
ช่วยด้วยมอร์เฟียแมนเฮ้มอร์เฟียแมนตายแล้ว
กินนะดูมันสิ
มอร์เฟีย โอ้ยโอ้ยเริ่มแหลกเริ่มแหลก
กินอะไรอยู่เนี่ย ฉันขอโทษนะเจ้าตัวน้อย
อุ๊ยในฐานของเพียบเลยอะจะไปเก็บยังไงอะคนเยอะมากคิดออกละเรียกร้องความสนใจหน่อยดีกว่า
เฮ้ยฉันมาแล้วทหาร ฉันมาจากไหนรู้ไหมฉันมาจากฟ้าเลยก็ตัดต่อไงตัดต่อ เฮ้ยไปไหนฉันจะยิงแล้วนะ อ้ว โอ้ยยิงผิดยิงผิด เออยิงลูก
จุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่อยู่จุดต่ำสุดน่ะ
มันก็ยิงยากจังเลยแม่งบ่ได้
เสียงเท้าฉันเองหยุดเดี๋ยวนี้นายเป็นมงกุฎนักล่าตัวอื่นมาอีกนะ
เออ ฝึกกัน
ฉันหนาว เอาล่ะจุดไฟกัน
และข้างหลังเรา เฮ้ย กูอยู่นี่ สัก กูอยู่นี่ ยิงเขาฉันรู้ว่านายอยู่ข้างหลังแต่ฉันจะยิงนายแล้วนะ อ้าวยิงไม่โดน อะไรของนาย นี่แน่โดนขา นี่ไง
หิวจริงๆนะ ฉันก็ด้วย
นี่แน่ ซอมบี้ก็ยืนงงอยู่นั่นแหละไม่ยิงไม่ฆ่าเลย ฉันจะฆ่าแก เนี่ย ผมรอดได้แล้วครับเย่รอดแล้วเย่ เย่ อย่าไปสถานกัดกันไม่ผมเป็นหมอทำไมเนี่ยก็น่าจะได้ช่วยเพื่อนไงเราจะได้เอาชีวิตรอดได้ต่อ ตอนนี้ซอมบี้มันมาเต็มแล้วมันมากันเป็นล้านตัวแล้ว เอาไงดีมีคนติดเชื้อไปหนึ่งคน อีกหนึ่งราย ยิงเลยโจมตีเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ตรงนี้
เธอโชคดีมากที่ปลอดภัยปีเตอร์
โหโดนกันเป็นแรงโหทะลุเหรอ โหยิงทะลุเยอะเกิน
ปีเตอร์การที่อาหารติดคอมันอันตรายมากนะ
โห น้องก็ทีวีเยอะเกินไป
เพราะทำให้เธอหายใจไม่ออก
โอ้ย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 ตายไปหลายสิบตัว 3 ตัว
เวลากินจะต้องนั่งกิน อย่ากินอาหารตอนกำลัง
บุกเล
ห้ามพูดคุยตอนมีอาหารอยู่ในปากเพราะมีโอกาสที่อาหารจะหลงคอได้
ย นี่แหละ แขนฉันขาด
เข้าแล้วจริงๆและหายใจไม่ออกเธอควรรีบบอกให้คนรู้ทันที ถ้าจำว่า
อุ้ย ปืนลั่น
ทุกอย่างก็จะปลอดภัยเข้าใจไหม
โอ้แน่นอนแอมเบอร์
หนูด้วย ลูกอมนี้เป็นของฉัน
ลูซี่ขอสักอันได้ไหมแค่อันเดียว
แอมเบอร์เพิ่งอธิบายจบไปว่าพี่ไม่ควรกินตอนกำลังเดินนะลืมไปแล้วเหรอ
งั้นถึงบ้านแล้วขอสักอันนะ
ไม่มีทาง
ลูซี่เธอนะขอแค่อันเดียวเองนะพี่ขอร้องแล้วนะ
ตายซะกลายซอมบี้ นี่แน่ โอ้โดนไปอีกนัดหนึ่งตายไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้อ ผมมีเหลือ3ตัวแล้ว แมงวันนี่ก็มาเหลือเกิน ยังไม่ตาย ฉันกลายเป็นซอมบี้ เมื่อตายของนายแล้ว นี่แน่ ยิง
คิสนิว ที่จะทำให้คุณไม่พลาดข่าวสารรอบโลก
นี่แน่ยิงหัวเข้าไปตายเลย
อัปเดตให้ทุกคนในครอบครัว
เอ้ย
ที่รายการ
ดูกล้องก่อนดูกล้อง
5 โมงเย็นมาร่วมสนุก
เอื้อ
ที่นี่คิสนิว
มัวรออะไรล่ะไปดิ ไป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 เลยไปเลย
รายการต่อไป Scooby-Doo and the Loch Ness Monster
ไม่จะเข้ามา เจ๋งเจ๋งนี่ไงฉันฉีดยาแล้ว เฮ้ย หลบหลบอยู่นี่ หลบทำไมอ่ะ ฉันจะยิง
โออิชิดีไซน์ใหม่จากพิฆาตอสูรด้วยกลิ่น
บึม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  ปั๊มปั๊มโดนสักนัดไหม เฮ้ยแกเข้าเป็นฉัน กระสุนหมดแล้วอ่ะ ยิงไงอยู่ ตายแล้ว ชิด อ๋อจะกลายเป็นคนแล้วนี่ฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อ้าวเว้ย เอาอะไรหมวกฉันล่ะ อ๋อฉันอยู่นี่อ้าว ไม่นะ เฮ้ จะเป็นหมอ จะเป็นหมอตัวจริงเอ้ยหมอตัวจริงกลับมาแล้วยิงหมอตัวปลอม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย PUBG Mobile อัปเดต patch ใหม่ Livik 2.0
มันจะกลายเป็นซอมบี้เต็มตัวแล้ว ยิงแล้วกระสุนจะหมดแล้ว มันจะยิงตรงนี้ ตายซะ อ้าว ฉันยิงแล้ว ยิงแบบกลับหลัง เย้ ในสุดเราก็ชนะแล้ว เย้ซอมบี้ ได้ตายแล้ว ซอมบี้น่าจะไม่อยู่แล้ว